สวัสดีค่ะ มาทานมะเขือเทศราชินีด้วยกันเนาะ นี่นะคะ อร่อยเหมือนเดิม นี่นะคะ จิ้มกับมันตรงนี้ ที่สุดอะ ได้มานานแล้วนะคะ แต่ไม่ค่อยมีเวลากินเลยเนาะ ใครชอบทานเหมือนกันบ้างคะ อร่อยมากค่ะ นี่นะคะ กินเหมือนของกินเล่นเลย จะดีต่อสุขภาพหรือว่าจะอ้วนก่อนนะคะ ตอนนี้อ้วนมากแล้ว ขอบคุณที่รับชมค่ะ